ครับกราบสวัสดีนะนะนักตกปลานะครับ วันนี้เรามาลองตีหมายนี้กันดู ผมใช้กบยางนะ เป็นใบเคาะนะครับ ซึ่งพอจะเรียกปลาออกจากป่ามาให้กัดเหยื่อเราได้นะครับ น้ำก็ไม่ค่อยลึกนะครับ แถวนี้ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก หัวเข่า ลองตีดูฮะ เผื่อมีตัวออกมาครับผม มีปลาวิ่งตามมานะครับ มาเจอผมพอดีหันหัวกลับเลย ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ข้างหน้าเรานี่เขาไม่รู้เรียกว่าต้นอะไรนะครับ ขึ้นสูงมากเลย ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยครับ รู้สึกเขาจะเรียกต้นแห้วนะครับ หรือไม่ก็ต้นกระจูดอะไรนะครับ เพราะผมเห็นมี พี่ๆเขา มาเด็ดพวก ทางมันนะครับ ทางที่เป็นดอกมันอะ เอาไปน่าจะไปสานอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นกระจูดนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอะไร แต่ว่า ดูว่าไปเวิ้งๆไกลๆนู่นเลย ทั้งนั้นเลยครับ เต็มไปหมดเลย เป็นที่หลบซ่อนปลาอย่างดีนะครับ โอ้โห โดนแล้วครับ กัดในป่าเลยนะ โดนแล้วครับ มีไซส์ด้วยนะ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวผมขอเอา ปลาใส่ ถุงก่อนแล้วกัน อยู่กลางน้ำด้วยครับ เดี๋ยวหลุด โอเค ค่อยปลดนะ โอเคครับ เข้าหนึ่งเงี้ยงครับ มีตัวกัดจริงๆ ตรงนี้หมายนี้นี่ผมได้ไปหลายแต้มเหมือนกันนะ ผมว่าน่าจะมีอีกนะครับ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากอย่างนี้ ผมว่าน่าจะพอมีตัวอีก เพราะเมื่อกี้ยังมีตัวไล่กัดผมนะ ไอ้นี่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะตีย้ำๆดูตรงนี้อีกสักหน่อยนึงว่าจะมีตัวสองไหม ว่าจะมีแต้มที่สองให้เราหรือเปล่า ลองดูครับ โอ้ย เดี๋ยวนะครับ เคลียร์สายแป๊บ รู้สึกปลายไกด์มันสะดุดนะ เดี๋ยวผมดูแป๊บ โหเนี่ยครับ เซรามิกปลายไกด์ผม มันหลุดกระเด็นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อย่างนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสายนะครับ สายอาจจะเป็นขุย โอเค ไหนๆมาละ ตีไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกันใหม่ กัดอยู่ในป่าเลยนะครับเมื่อกี้นี้ ไม่รู้ว่าเห็นช็อตกัดหรือเปล่า อื้อหือ มุมด้านข้างนะครับ ลองเลาะๆดู เผื่อจะมีปลานะครับ เป็นอีกช่องหนึ่งที่สวยมากเหมือนกัน โดนครับ โดนอีกครับ หนึ่งตัว ติดกอครับ โห เต็มปากเต็มคำเลยครับตัวนี้ มีไซส์นะครับ มีไซส์นะ ใหญ่ครับผม พอดีผมไม่ได้เอา gripper มาด้วยนะครับ มีแต่ครีม ครีมจับแล้ว โอ้ย นี่ครับ โอ้โห ไซส์โลเลยครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวนะครับ ผมเอาใส่ถุงก่อน เพราะเราอยู่กลางน้ำครับ อันตราย อาจจะหลุดได้ เป็นโลเลยครับตัวนี้ โอ้โหหนีบซะปากเวอะเลย อ๋อ โดนขอบปากล่างนะครับ กว่าจะออกฮะ ยังมีเสียงกัดอยู่เลยนะครับโอ้โหเนี่ยผมว่าละมุมนี้ฮะ ค่อนข้างสวยเลย ตรงนี้ผมไม่ได้เอา gripper ด้วย ใช้ครีมหนีบกับไม่อยู่ฮะเมื่อกี้นี้ เก็บครีมแป๊บ โอเคครับ แต้มที่สองเรามาแล้วครับ เดี๋ยวเราหากันต่อนะ หาแต้มที่สามกันต่อ ผมเคลียร์กบยางแป๊บ โอ้โห เข้าไปในห่วง พุ่งออกมากัดจากป่าจริงๆ ตรงนี้นี่ผมได้ไซส์โลไปสองตัวแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวที่แล้วด้วยนะครับ โอเค เมื่อกี้ได้ยินเสียงกัดอยู่มุมฝั่งด้านที่ผมตีที่เดิมเนี่ยฮะ กัดอยู่ในป่านะ เดี๋ยวลองลองซ้ำหมายนี้ดูครับ เดี๋ยวเคลียร์สายแป๊บนึงครับ วันนี้อุปกรณ์ไม่สมบูรณ์ ปลายไกด์ก็ แตกครับ เสียดสีบ่อยๆนี่อาจจะขาดได้นะครับ เดี๋ยวกลับไปนี่ต้องไปเปลี่ยนสาย เปลี่ยนกิฟ เปลี่ยนไอ้เปลี่ยนไอ้ตัวปลายไกด์ สายอัดแน่นเลยครับ เดี๋ยวนะ หาแต้มที่สามครับ ลองดูเผื่อจะมีตัวนอนซุ่มอยู่อีกนะ โหนอนซุ่มอยู่ในพวกป่ากระจูดนี่จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมลองย้ำๆดูนะ เมื่อกี้กว่าจะลากผ่านมาได้นี่ ตัวอื่นน่าจะตกใจนะฮะตรงนี้ อาจจะหนีเข้าป่าไปก่อน เดี๋ยวขออีกไม้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาตีฝั่งเดิมนะ โอเคครับน่าจะปลาตกใจกันหมดละ ดิ้นแรงมากครับเมื่อกี้นี้ ลองดูฝั่งเดิมครับ เมื่อกี้เห็นกัดเสียงกัดอยู่ในป่านะ เดี๋ยวลองย้ำฝั่งนี้ดูสักห้าไม้หกไม้ครับ ถ้าไม่มีตัวก็ หามุมใหม่ครับ ขออีกไม้ครับ น่าโดน เห็นเหลี่ยมแล้วน่าโดนครับขออีกไม้นึง โอเคครับกับหมายสองฝั่งนี้เดี๋ยวเรา เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ตีอีกทีนึงนะครับ ลองไปหาจุดอื่นดูก่อน ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับหมายนี้นี่เราจบไปที่สองแต้มนะครับไซส์โลตัวหนึ่งนะแล้วก็ไซส์ประมาณสักสี่ขีดตัวหนึ่ง ครับผมขอบคุณนะนะที่ติดตามคลิปด้วยครับขอบคุณครับ